สวัสดีครับ ชุดนี้จะเป็นหลานนิวเยียนะครับ นิวเยียหนุ่มโรงหมี่นะครับ ชุดนี้สวยมากนะครับ จะมีทั้งหมดห้าตัว เป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับ เป็นเยียทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเยียสวยมากตัว กระดูกโครงสร้างดีนะครับ ไก่ไม่มีตำหนินะครับ ลูกไก่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ชุดนี้พ่อก็จะเป็นนิวเยียเยียเก้าหน้าสิงห์ดำโดเทาสามหมื่นห้านะครับ สายแม่ก็จะเป็นเยียสุวรรณมหานครกุหลาบเขานะครับ สวยมากครับ ใครที่ชอบเยียนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นเยียสวยมาก ห้าตัวนะครับ ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับ กระดูกโครงสร้างดีมากนะครับ ชุดนี้มีเหลี่ยมมีแข้งแน่นอนนะครับ ใครชอบก็ทักมานะครับ ใครชอบแบบเยียๆสวยๆทักมา สวยมาก กระดูกโครงสร้างดีมาก ตัวนี้ก็จะเป็นเยียสวยมาก ตัวแดงๆนี่เป็นเยียเหมือนตัวเมียแล้วตัวนี้ แต่งอนใหญ่แดง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ